มีหนึ่งเรื่องรออยู่ฮะ เป็นสายของน้องโบ น้องโบสล็อตฮะ บอกว่าน้องอยากเล่นด้วย เป็นประสบการณ์ของเพื่อนฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กักตัวที่หนึ่งกันละกันนะ เมื่อสักหกเดือนที่ผ่านมาที่จังหวัดหนึ่งครับ อันนี้ผมเดานะว่าน่าจะเป็นการกักตัวเรื่องของโควิดหรือเปล่า เราจะมาที่สายของน้องโบครับ สวัสดีครับน้องโบ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้พี่ป๋องเกริ่นไว้ว่าเพื่อนเนี่ยเขาโทษนะฮะ เอ่อ เขากักตัวเรื่องของโควิดป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นะครับ ก็คือไปสถานที่กักตัว เพราะว่าอย่างวันก่อนพี่ป๋องดูข่าวที่พระ เอ่อ ไปกักตัวในป่าช้าที่เจอเหตุการณ์แปลกๆ อะไรแบบนั้น ก็คือไปกักตัวในช่วงสถานการณ์โควิด ซึ่งเพื่อนเราก็ไปกักตัวที่จังหวัดนี้แหละ
อ่าเหมือนกับว่าเพื่อนนะคะกลับไป work from home ที่บ้านแล้วยังไม่ได้ฉีดวัคซีนค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ อืม
ก็เลยต้องกักตัวก่อนใช่
อ๋อ เป็นเวลา สิบสี่ วัน
ค่ะ
อ๋อ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ หก เดือนเนาะนะครับ เรื่องที่บอกว่าน้องอยากเล่นด้วยเหตุการณ์ที่น้องโบไปฟังเพื่อนเล่ามา เหตุการณ์เป็นอย่างไรครับน้องโบครับ
ค่ะเอ่อจากที่เพื่อนเล่ามาค่ะก็เหมือนกับว่าเพื่อนเนี่ยกลับไป
ครับ อืม
work from home ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นเดือนเมษาหน้าร้อน
ครับ อืม
ซึ่งเอ่อจะอยู่ในช่วงที่แบบยังไม่ได้ตั้งจุดกักตัวที่ว่าแบบเป็นทางการนะคะเหมือนเขาเริ่ม
อืม ครับ
เหมือนเขาเอ่อกำลังเริ่มทำอะค่ะ
อืม
ส่วนบ้านเพื่อนนะคะจะอยู่ที่จังหวัดหนึ่ง
ครับ อืม
แถวภาคอีสาน
ครับ
ค่ะ ใช่แต่ว่าที่พอเพื่อนกลับเนี่ยจะต้องไปกักตัวที่สถานีอนามัยของตำบลนะคะก็คือหนึ่งตำบลเนี่ยจะมีแค่หนึ่งที่
อืม ครับ อืมอืม
แล้วมันไม่ใช่หมู่บ้านที่เพื่อนอยู่อะค่ะจะห่างกันไปประมาณสามกิโล
ครับ อืม
นั่นนะเอ่อหมู่บ้านเนี้ยค่ะเขาจะไม่ได้อยู่ติดริมถนนใหญ่
อืม
จะลึกเข้าไปเนี่ยประมาณเกือบหนึ่งโลเลยแต่ว่าสถานีอนามัยเนี่ยจะอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยค่ะมีรถพลุกพล่านตลอดตรงข้ามของสถานีอนามัยเนี่ยตรงข้ามถนนเนี่ยจะเป็นทุ่งนาโล่งๆเลยต่อไปยาวๆเลย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ส่วนข้างเอ่อของสถานีอนามัยเนี่ยจะเป็นวัดค่ะ
อืม
เป็นวัดที่ไม่มีพระอยู่นะคะแต่ก็ไม่มีประวัติเอ่อเรื่องเกี่ยวกับว่ามีคนเสียชีวิตอะไรก็คือจะกั้นแค่ถนน
ครับ อืมอืม ครับ
อ่าเป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านนะคะ
อืม
จุดที่เพื่อนกักตัวเนี่ยจะเป็นหลังอ่าเหมือนกับว่าเป็นบ้านพักของ
อืม ครับ
ราชการหรือว่าอะไรนี่แหละค่ะเพราะว่า
อืม
ในตำบลนั้นมีแค่เพื่อนไปคนเดียว
อืม
ก็คือก่อนหน้าเนี่ยหมอก็บอกว่าเอออยู่เนี่ยทำใจหน่อยนะถ้าได้ยินเสียงอะไรกุกกักก็ไม่ต้องกังวลอะไร
อืม หือ เหรอ
ด้วยความที่เพื่อนนะคะไม่ไม่ได้เป็นคนแบบกลัวเว่อร์อยู่แล้ว
ครับ อา
ก็เลยอ่าก็เลยไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ
ๆครับ
พอไปดูที่พักอะค่ะจะเป็นอาคารไม้ข้างล่างอะค่ะเป็นโล่งๆแล้วก็มีบันไดอะขึ้นไปชั้นบนก็เหมือนกับว่าข้างล่างเนี่ยไม่ไม่เอ่อเหมือนกับ
อา ครับ อืม
อ่าเป็นใต้ถุนนะคะแล้วก็ห้องน้ำเนี่ย
อือฮึ
จะอยู่ที่ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นแค่ห้องนั่งเล่นเล็กๆข้างหน้าแล้วก็ห้องนอนเท่านั้น
อืม ครับ อืม ๆ ครับ
ในห้องนอนนะคะจะมีพระก็คือเป็นพระพุทธรูปอะค่ะ
อือๆๆ
องค์ใหญ่องค์หนึ่งแล้วก็องค์เล็กองค์หนึ่ง
ครับ
แต่เพื่อนเห็นนะคะว่าจะตรงตรงข้ามอะจะเป็นหน้าต่างที่เปิดออกไปอะค่ะ
อื ม
เห็นวัดพอดีเลยก็คือจะเป็นวัดที่มีต้นไม้ค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
แต่ ที่สูงที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นหอระฆังอะค่ะที่แบบโผล่พ้นยอดของต้นไม้เนี่ยขึ้นมา
อืมๆ ครับ
อ่าคืนแรกอะค่ะด้วยความที่เพื่อนง่วงก็ไม่ได้คิดอะไรก็นอนเลยบวกกับช่วงหน้าร้อนก็เปิดหน้าต่างนอนปกติตามภาษาแบบ
อืม ครับ อืม
อ่าที่บ้านนอกอะค่ะ
ครับ
แล้วพอตื่นเช้ามาเนี่ย อ่าคุณหมอมาวัดอุณหภูมิอะค่ะก็ถามเพื่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้างนอนคืนแรกไม่เป็นไรใช่ไหม
อืม อืม ครับ
เพื่อนก็ตังหงิดตังหงิดใจแล้วแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ
อืม
ก็อยู่ในห้องนั้นจนถึงตอนกลางคืน
ครับ อืม
แล้วพอในช่วงหัวค่ำเนี่ยก็ยังมีรถเข้าออกตรงซอยปกติ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรแต่พอพ้นหลังเที่ยงคืนไปปุ๊บอะค่ะ
อืม ครับ
อ่าเพื่อนบอกว่าบรรยากาศเนี่ย หมาจะเริ่มหอนเป็นระยะระยะอะค่ะ
อื ม ครับ
แล้วพอถึงช่วงตีหนึ่งเนี่ยได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่น
อืม
แต่เป็นเสียงลางๆไกลๆเพื่อนก็แค่แบบ
ครับ
อ่าเหมือนเพื่อนก็แค่บ่นว่าแบบทำไมยังแบบมีเด็กมาเล่นอยู่ในช่วงเวลานี้
อืม ครับ
ค่ะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วพอเพื่อนหลับไปอะค่ะช่วงประมาณอ่าตีสองเนี่ยมีคนมาเคาะประตูค่ะ
อืม หือ ตอนตี สอง มีคนมาเคาะประตู
ใช่ค่ะ แต่จะเคาะเป็นจังหวะนะคะก็คือก๊อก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 
ครับ อืม
ก๊อกก๊อก
ครับ
ก๊อกก๊อกก๊อกใช่ค่ะสองแล้วก็สาม
เออ
จนเพื่อนคิดว่าแบบมันเป็นรหัสอะไรหรือเปล่า
ครับ
แล้วเหมือนกับด้วยความรำคาญนะคะเพื่อนก็เลยจะเปิดประตูออกไปด่า แต่พอเปิดออกไปปุ๊บ
เออ
มันมีลมแรงอะแวบหนึ่งสุดเข้ามาใส่หน้าเพื่อน
เออ ครับ
แต่ก็ไม่เจอใคร ค่ะ จากนั้นเนี่ย
อืม
เพื่อนก็เลยเลือกปิดประตูแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรจนตัวเองนอนหลับไปอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
แต่ก็ฝันว่า มีเด็กผู้ชาย มาแบบเหมือนกับเขย่าขาเขย่าขาเขย่าขาแบบเนี้ย
อืม ครับ
จนเพื่อนรำคาญก็เลยเอาขาเตะ จนจนเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะตกฟูกก็คืออ่าในห้องอะค่ะจะไม่มีจะไม่ไม่ใช่เตียงแต่ว่า
อืม
จะเป็นฟูกนอนแล้วก็หมอนผ้าห่มแค่นี้ค่ะ
อืม ๆ ครับ
อ่าพอเด็กตกฟูกไปปุ๊บ อ่าเพื่อนก็ตื่น
อืม
พอมาวันที่พอมาวันที่สองตอนเช้าเนี่ย
ครับ
ก็ พอสังเกตแล้วอะค่ะก็คือแบบมันเป็นวันพระแต่ไม่มีใครมาวัดเลยพอมารู้จากคุณหมอว่าวัดนี้ไม่มีพระอยู่
อืม ครับ อืม อืม
ก็เลยแบบเริ่มอ๋อเลยว่าอ๋อถึงว่าวันพระทำไมไม่มีใครมาวัดก็ในช่วงเช้าเนี่ย
ครับ อืม ๆ
เพื่อนก็โทรเล่นแบบเหมือนกับว่าก็เล่นโทรศัพท์แล้วก็แบบเหมือนทำงาน
อืม
work from home ไปปกติอะค่ะ
ครับ อืม
แต่พอช่วงเย็นๆมา ก็มีเหมือนกับว่าชาวบ้านนะคะ ก็มาหาหมอเหมือนลูกหัวแตกหรือว่าอะไรนี่แหละค่ะ
อืม
เออเพื่อนนะคะก็เลยออกมาดูแล้วบอกว่า
ครับ
หมอกลับแล้วชาวบ้านก็เลยถามว่าเอ้าหนูกักตัวหรอไม่กลัวหรือไง
อืม อืม อืมครับ
ชาวบ้านมาถามแบบเนี้ย
เออ ๆ
ใช่ แต่เพื่อนหนูอะค่ะด้วยความเป็นคนต่างหมู่บ้าน
เออ
ก็เลยไม่คิดอะไรก็คิดว่าเขาน่าจะแบบเป็นเป็นผู้หญิงมากักตัวไม่กลัวหรือไงอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วพอเพื่อนนะคะเข้ามาในห้องหลังจากที่แบบเด็กหัวแตกกลับไปแล้วใช่ไหมคะ
อืม
พบเป็นเหมือนตุ๊กตาดินปั้นนะคะที่แบบเหมือนตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ค่ะตัวหนึ่ง
หือ อา ครับ
ที่ เอ่อหัวบิ่นไม่ใช่ขาดหัวขาดนะคะคือหัวบิ่นขาบิ่นนะคะ
อืม ครับ อืม
อยู่ในห้องด้วยความที่แบบ หลอนอยู่แล้วอะค่ะเพื่อนนะก็เลยเคลี้ยงทิ้งแล้วพอเคลี้ยงทิ้งปุ๊บ
อืม คฮะ อ้อ
เอ่อ คือระยะของหน้าต่างไปถึงถนนนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ไปถึงกำแพงวัดเนี่ยประมาณสี่ก้าวก็คือแบบไม่ได้ไกลกันเลย
ครับ เออ
แต่เพื่อนน่ะไม่ได้โยนเข้าวัด
ครับ
พอโยนไปปุ๊บเพื่อนบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนตกจากอะไรดังกรุบกรุบกรุบไปเนี่ยค่ะเหมือนกับแบบ
อืม
เหมือนคนตกจากที่สูงอะค่ะหรือว่าแบบเป็นลูกบอลตกจากที่สูงมาเนี่ย
ครับอืมๆ เออ
แต่ว่าเพื่อนก็ไม่คิดอะไร
ครับ
พอมาถึงคืนที่สี่อะค่ะตัวนี้จะเป็นคืนที่พีคจนเพื่อนแบบว่า ต้อง ต้องแบบ ต้องคิดเลยอะค่ะว่าคืนที่เหลือจะอยู่ยังไงก็คือในคืนที่สี่เนี่ย
อืม ครับ
หมาหอนด้วยด้วยเพื่อนอยากรู้ว่าหมาเนี่ยหอนอะไรก็เลยไปส่องหน้าต่าง
อืม ครับ
เห็นเด็กผู้ชาย
เออ
คนนั้นนะคะ ปีนหอระฆังแต่ไม่ได้ปีนทางบันไดค่ะก็คือปีนตามเสาโดดไปโดดมา
อืม ครับ เฮ้ย
พอจนถึงจุดที่สูงที่สุดเนี่ย
ครับ
เด็กอะค่ะโดดลงมา
เออ
เพื่อนเนี่ยด้วยความช็อกตกใจไม่รู้ว่าผีหรือคน
ครับ
ก็เลยโทรไปหาคุณหมอที่ดูแลอนามัยอะค่ะบอกว่า
เออ
มีเด็กอะค่ะ ตกจากหอระฆังในวัดช่วยมาดูหน่อยช่วยมาดูหน่อย
ครับ อืม
คุณหมออะค่ะด้วยความเห็นว่าเวลามันแบบตีหนึ่งแล้วก็เลยบอกไปว่า
ครับ
ไม่มีเด็กที่ไหนหรอก
โอ้โฮ
คุณเจอดีเข้าแล้ว
ครับ
หมอบอกแบบนี้
เออ
เออเพื่อนนะคะด้วยความกลัวมากไม่รู้จะทำไงก็เลยลุกขึ้นไปปิดหน้าต่าง
อืม ครับ
แต่ว่าเสียงเด็กอะเหมือนจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ มันเป็นหน้าต่างไม้อะค่ะ
อืม ครับ
เพื่อนก็เลยเลือกที่จะดูตรงซี่หน้าต่างแสงไฟจากถนนนะคะ
อืม ครับ
ก็ลอดเข้ามาจะเห็นแบบเป็นสลัวสลัวเพราะว่า อ่าก็เพราะว่าอยู่หลังตึกใช่ไหมคะไม่ได้อยู่แบบหน้าตึกแบบเนี้ยค่ะเห็นเด็กคนนั้นนะคะโดดขึ้นมา
อืม อืม
อยู่บนกำแพงค่ะแล้วก็จ้องมองมาสักประมาณสิบวินาที
ครับ อืม
จากนั้นเนี่ย เด็กอะค่ะก็หมุนหัวตัวเองแบบหมุนหมุนหมุนจนหัว
<chuckles> เออ
หลุดออกมาจากตัวแล้วก็ปาใส่หน้าต่างค่ะ
เฮ้ย หมุนแบบหมุนหัว
ใช่
คือแบบหมุนจนหัวหลุดอะนะ แล้วก็เอา เอาหัวมาถือในมือ
ค่ะ
แล้วก็เขวี้ยงใส่หน้าต่าง เงี้ยเหรอ?
ใช่ค่ะดังตุบ
เฮ้ย ครับ
แบบ แต่ว่า เพื่อนนะคะด้วยความช็อกทำอะไรไม่ถูก
เออ เออ
นอนคุมโปงแล้วก็ท่องนะโมตัสสะนะโมตัสสะผีเด็กอะค่ะหัวเราะหัวเราะบทสวด
ครับ เออ
แล้วก็บอกว่า สวดไปเถอะ
ครับ
ไม่กลัวหรอก
อืม
แต่แต่ว่าเป็นภาษาอีสานใช่ค่ะ
ครับ
เหมือนกับว่าแบบ เอ่อ ว่าไปโลดแบบสวดไปโลดบ่ย่านดอกฮ่าแบบแล้วก็หัวเราะใส่แบบเนี้ยค่ะ
เออๆ ๆอาสวด สวดไปเถอะฉันไม่กลัวหรอก อืม
ใช่
ครับ
ด้วยความเพลียแล้วก็เหนื่อยหลับเนี่ย เพื่อนก็เลย
อืม
หลับไปในคืนนั้น
ครับ
แล้วก็ฝันเห็น อ่าเด็กคนนั้นนะคะ
อืม
เหมือนกับว่าพยายามที่จะแง้มหน้าต่างเข้ามา
ครับ
พยายามที่จะแงะประตูเข้ามาตลอดเลย
อื ม
แล้วพอรุ่งเช้าอะค่ะที่หมอเนี่ย
ครับ
มาเอ่อวัดอุณหภูมิอะค่ะ
อืม
เพื่อนก็เลยบอกว่าอยู่ไม่ได้
ครับ
อยากขอเปลี่ยนที่กักตัวได้ไหม
ที่กักตัว อืม
ใช่แล้วแล้วพอดีอ่า หมอเนี่ยก็บอกว่า เหมือนกับว่าทำใจถ้าไม่งั้นน่ะ
อืม ครับ
ก็ต้อง ก็ไม่ให้เข้าแบบเหมือนกับว่าไม่ให้เข้าที่อะค่ะเหมือนกับไม่ให้เข้าบ้าน
อืม ครับ
ต้องอยู่ไปก่อนก็เหมือนกับว่าเขาอะจะมาในช่วงหลังเที่ยงคืนฉะนั้นถ้าเราหลับก่อนเที่ยงคืนเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะไม่มีปัญหาอะไร
เดี๋ยวคุณหมอ มันบังคับการหลับไม่ได้
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วบางทีเคลียร์งานดึกดื่นแบบเนี้ยใคร่จะไปแบบ
ใช
อันนี้ได้
เออ
แล้วเพื่อนเนี่ยก็เลยลองปรึกษากับที่บ้านที่บ้านนะคะ
ครับ
แนะนำว่าให้กลับไปกรุงเทพก็คือยังไม่ต้องกลับบ้านในช่วงนี้รอให้โควิดดีขึ้นก่อน
เออ ครับ อืม
แต่เพื่อนนะคะด้วยความที่ว่าอ่ะก็เรามาจนถึงเนี่ยแค่สามกิโลก็ก็ถึงบ้านแล้วอ่ะจะให้กลับไปกรุงเทพแค่ผีเนี่ยนะ
ใช่ เออ เพื่อ
เพื่อนก็เลยเลือกที่จะอยู่ต่อค่ะ
อืม ครับ เดี๋ยวนะน้อง
อ่ะ
น้องโบ พี่ขอถามหน่อย การกักตัวแสดงว่าถ้าไม่มีอะไรอะ เพื่อนของน้องโบคนเนี้ยจะต้องอยู่ ณ สถานที่เนี้ยเป็นเวลา สิบสี่ วันถูกต้องไหม?
ใช่ค่ะ
แล้ว แล้วเดี๋ยวก่อนนะ อ่า บ้านหลังเนี้ย ทั้งหลังเลยเนี่ย มีเพื่อนโบอยู่คนเดียวเหรอ?
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นตำบลที่ไม่มีใครมากักด้วยแล้วช่วงนั้นเขายังไม่ตั้งแบบตั้งศูนย์กักตัวดีๆอะค่ะ
ครับ เออ ครับ อา แล้วเดี๋ยวไงคุณหมอ คุณหมอบอกว่า ก็รู้อยู่แล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่คุณหมอบอกก็คือ ก็รีบนอนเสีย ก็ในเมื่อถ้าจะเจอเหตุการณ์อะไรหลังเที่ยงคืน ก็นอน ก็นอนก่อนเที่ยงคืน เดี๋ยวนะมันเป็นคำ มันเป็นคำปลอบที่ ที่ฟังแล้วมัน มันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะ แล้วยังไง หมายว่าเพื่อนเราก็ต้องอยู่ต่อเหรอ?
ค่ะ คือเพื่อนก็
ครับ
ทำอะไรไม่ได้นะคะก็ต้องทำตามคำแนะนำคุณหมอ
อืม ๆ ครับ อา
เพื่อนก็ออกกำลังกายหรือไม่ก็กินยานอนหลับอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอ้โฮ เวร เออ
ใช่ก็คือทรมานตัวเองมากโทรมาบ่นให้เพื่อนๆฟังตลอด
ครับ เออ
แต่ก็สงสารนะคะเพราะว่า
ครับ
อ่าเพิ่งเพิ่งคืนที่สี่เอง
ใช่
แต่เพื่อนน่ะก็ปฏิบัติตามตัวนี้ได้อย่างดีเลยนะคะ
ครับ
เพื่อนก็อยู่มาจนถึงคืนที่สิบสามอะค่ะ
อืม
เกิดเหมือนกับว่าปวดท้องอะค่ะขึ้นมากลางดึก
ครับ โอ้โฮ แล้วห้องน้ำอยู่
ก็เลย
อยู่ข้างล่าง
ใช่อยู่ชั้นล่าง
โอ้โฮ ครับ
ก็เลยชั่งใจว่า
โอ๊ย
จะอดทนไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราปวดเบาเนี่ยมันก็ยังแบบ
ครับ เออ
เราก็ยังแบบอ่าอดทนไว้แล้วก็รอเช้าได้
ครับ เออ
แต่มันมันเป็นการปวดหนักแบบเนี้ยเออเพื่อนก็เลย
ครับ
ต้องตัดสินใจอะค่ะลงไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นล่างดูนาฬิกาตอนนั้นมันประมาณตีสี่แล้วก็คิดว่าแบบ
อื ม ครับ อืม
เออน่าจะไม่มีอะไรเพราะว่าเสียงหมาเสียงอะไรก็ไม่มีแล้ว
ครับ อา
พอเพื่อนเริ่มเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะ
ครับ
หมาหอนค่ะก็คือแบบก้าวบันไดขั้นแรกเนี่ยหอนต้อนรับเลย
โอ้โฮ ครับ เออ ๆ ๆ
เพื่อนบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยก็คือแบบอยากปล่อย อ่าให้อยากปลดทุกข์อะค่ะใน
โอ้
ในชั้นสองมากๆเลยไม่อยากลงไปยังไงก็ไม่ลงไป
ครับ อืม
แต่ พอเริ่มให้หมาหอนไปเรื่อยก็รู้สึกว่าเออแต่ก็ไม่มีอะไรนี่ก็จนจนจนเข้าห้องน้ำจนเสร็จอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วพอจะเดินขึ้นบันไดเนี่ย เพื่อนเนี่ยได้ยินเหมือนเสียงเด็กอะค่ะพูดเป็นภาษาอีสานบอกว่า
เออ ครับ
อ่าแบบเหมือนว่าจะกลับแล้วหรอ
เออ
จะกลับเหมือนกับใกล้จะกลับแล้วหรอ
ครับ
ไม่ไม่เล่นด้วยแล้วหรออะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ๆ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 
ด้วยความที่เพื่อนช็อกเนี่ย เพื่อนก็เลยวิ่งขึ้นไปอะค่ะ
ครับ
แล้ว เหมือนกับว่าสะดุดบันไดอะค่ะ
อืม
พอสะดุดบันไดปุ๊บเจ็บขา
ครับ
เด็กคนนั้นนะคะ เรามองเอ่อเหมือนกับว่าพอเพื่อนเนี่ย ล้มลงมาจากบันไดเนี่ยพอถึงพื้นใช่ไหมคะ
อืม
ตาเนี่ยก็มองลอดใต้ถุนนะคะไปตรงกำแพงวัดพอดีแล้วก็เห็นเด็กคนนั้นเนี่ย
ครับ เออ
ปีนกำแพงลงมาค่ะ
เออ
เสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นเสื้อผ้าที่ขาดหลุดลุ่ย
ครับ
แล้วก็ กำลังปีนรั้วของอนามัยเนี่ยเข้ามาใกล้เพื่อนเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ เออ ๆ
ภาพที่เพื่อนเห็นก็คือเด็กผู้ชายหัวบิ่นแล้วก็ขาแหว่งอะค่ะ
ครับเออ
เดินเข้ามาแบบเหมือนเดินเข้ามาทีละช้าๆช้าๆนะคะ
เออ
ด้วยความที่เพื่อนนะคะกลัวก็เลยเลือกวิ่งหนีออกจากอนามัยไปเลยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเจ็บขาอยู่ก็คือวิ่ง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 พอออกมาถึงถนนใหญ่ปุ๊บก็มุ่งหน้าแบบวิ่งกลับบ้านเลยค่ะสามกิโลก็ช่างมันเนี้ย
อืม ครับ อืมอืม ครับ
ก็คือวิ่งถนนใหญ่เนี่ยกลับเลย
เออ
แล้วพอถึงไฟปุ๊บเพื่อนนะคะหันหลังไปเห็นเด็กคนนั้นตัวดำแบบตัวดำหมดเลยไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอะไรแต่ยังเห็นรอยแหว่งที่หัวขาก็คือแบบ
ครับ อืม อืม ครับ
วิ่งจ้ำอ้าวตามมาตามมาแบบ
โอ้
เหมือนใช่ค่ะด้วยความที่เพื่อนเนี่ยกลัวมากๆก็เลยวิ่งไม่ไม่มองไม่มองหลังแล้วอ่ะจะมุ่งหน้าวิ่งไปอย่างเดียวพอถึงอ่าหนึ่งกิโลสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นหมู่บ้านคนที่อยู่ริมถนนใหญ่
เออ ครับ เออ อืม
ตรงนั้นเนี่ยก่อนที่จะถึงไฟดวงแรกเพื่อนอ่ะสัมผัสได้เลยว่ามีคนดึงเสื้อแล้วก็บอกว่า
อืม
แปะโดนแล้วแบบว่าแปะโดนแล้วแบบนี้ค่ะแปะโดนหลังอะค่ะ
โอ้โฮ ครับ เออ เหมือนว่าแปะโดนตัวแล้ว เหมือนอารมณ์แบบว่าวิ่งวิ่งไล่กันมา
ใช่
วิ่งไล่จับกันมา แล้วก็แปะได้แล้วนะ อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ ครับ
เพื่อนเนี่ยล้มล้มตรงไฟดวงแรกของหน้าหมู่บ้านหัวเข่าแขนศอกอะไรถลอกหมดเลย
เออ เออ ครับ
แล้วก็แบบกรีดร้องให้คนช่วยอะค่ะพอคนบ้านใกล้แถวนั้นเนี่ย
เออ ครับ
ได้ยินก็เลยออกมาดูเพื่อน
เออ
สภาพของเพื่อนนะคะก็คือหัวเข่าแตกศอกถลอกแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีรอยมือซึ่งใหญ่มาก
เออ เหรอ?
ใหญ่กว่ามือของผู้ใหญ่อะค่ะเป็นรอยเปื้อนดิน
เออๆ ครับ
ใช่แปะที่หลังของเพื่อน
เออ
แล้วพอรุ่งเช้าอะค่ะ
ครับ
คนก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนกับวัดนั้นนะคะจะเป็นวัดป่าแต่อยู่ริมถนนไม่ใช่ไม่ใช่วัดป่าที่อยู่ในป่าค่ะเพราะว่า
อืม ครับ อื ม ๆ
ในหมู่บ้านเนี่ยก็มีวัดในหมู่บ้านอยู่แล้วก็เลยตั้งตรงเนี้ยเป็นวัดป่าด้วยความที่พระองค์สุดท้ายอะค่ะ
ครับ เออ ครับ
ท่านออกธุดงค์ไม่ไม่ได้อยู่วัดเหมือนเหมือนกับเหมือนกับท่านไปอยู่วัดอื่นได้ยังไงเนี่ยนะคะไม่ได้อยู่วัดแต่เด็กที่เห็นนะคะน่าจะเป็นเหมือนอ่าหุ่นหรือว่าตุ๊กตา
อืม ครับ อืม อืม
ที่เหมือนกับเขาเลี้ยงไว้อะค่ะที่อยู่ในวัดที่ไม่ไม่ได้ไปไหนด้วย
ครับ อืม
ใช่ก็ประจวบเหมาะกับว่าเป็นคืนสุดท้ายพอดีอะค่ะ
ครับ
เพื่อนก็เลยไม่กลับไปเก็บของเลยก็ให้ที่บ้านนะคะเก็บของให้แล้วก็อ่าในตำบลนะคะก็เปลี่ยนที่กักตัวเป็นที่ใหม่เป็นที่โรงเรียนประถมแถวนั้นแทนนะคะ
เออ ครับ อื มๆ ครับ เออ ๆ แล้วเราต้องกักตัวเพิ่มอีกเปล่า?
เอ่อน่าจะไม่ค่ะเพราะว่าครบพอดี
ครับ ครบแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ
ครับ
เพื่อนก็แบบเหมือนกินยานอนหลับนอนทุกคืนใช่ไหมคะจนจนถึงแบบคืนที่ปวดท้องก็เลยแบบ
อืม
เออ
ครับ โอ้โฮ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมด
ค่ะมันอาจจะแบบเอ่อไม่ไม่น่ากลัวเท่าที่เพื่อนเล่าอะค่ะ
คุณโบ โบ โอเคแล้ว พี่อยากจะบอกว่าพี่ชอบเรื่องน้อง แล้วก็ชอบในสิ่งที่ที่น้องเล่า คือพี่อยากจะบอกว่าจริงไม่จริงพี่ไม่รู้ แต่ว่าพี่ฟังแล้วพี่สนุกพี่ตื่นเต้น แล้วก็พี่ลุ้นไปกับสิ่งที่เพื่อนโบเจอ เพราะว่าอย่างนี้ครับโบครับ เดี๋ยวเราคงได้คุยกัน คือก่อนหน้าเนี้ย พี่เป็นคนติดตามข่าวน้องโบ แล้วมันก็จะมีข่าวของคนที่กักตัว ที่ต้องไปกักตัวเวลาจะกลับบ้านนะนะครับ
ค่ะ
ก่อนเนี่ยถ้าพี่จำได้ก่อน
ค่ะ
เอาที่พี่จำได้นะ เอ่อ มีผู้ชายคนหนึ่งถ่ายลง ติ๊กต็อก เหมือนไปนอน เอ่อ ศาลาวัดที่เป็นศาลาพักศพหรือยังไงไม่แน่ใจนะน้องโบนะ นะครับ แล้วก็ไปนอนเพราะไปกักตัวนี่แหละ แล้วก็ตกดึกเขาก็ถ่ายเป็นคลิป เอ่อ คลิป คลิปในมือถืออะครับ เป็นเหมือนคลิปวิดีโออะ
ค่ะ
ว่าเขามากักตัวที่วัดนะ แล้วก็ตรงที่เขานอนเนี่ย เลยไปหน่อยนึงก็จะเป็นเมรุเผาศพเลยแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นข่าวนะ ลงทุกช่องเลยนะ คนก็มาแซวกันว่าไปนอนได้ยังไง เขาก็บอกว่าเขามีความสุขในการมานอนที่นี่เพราะมันเงียบสงบมาก แล้วเขาก็นอนได้เขาอยู่ได้ อันนี้ก็หนึ่งแล้วนะ นะครับ หรือแม้กระทั่งตอนที่ป๋องเริ่ม
ค่ะ เหมือนมันเป็นเรื่องจริงของอ่าแถวต่างจังหวัดนะคะที่เขาอะไม่มีที่กักตัวจะต้องกักแบบนี้จริง
ใช่ ใช่ พี่ก็เลยแบบ พี่ก็ยิ่งอินไง เพราะพี่เป็นคนติดตามข่าว หรือแม้กระทั่งเมื่อ เมื่อ เมื่อ เมื่อไม่นานเนี้ยที่พี่ป๋องเริ่มต้นของเรื่องที่ว่ามีพระอะครับ ที่เป็นข่าวดังเลยอะ ที่มีพระรูปหนึ่งอะ แล้วก็ไปกักตัวณยังสถานที่หนึ่งที่เป็นเหมือนสุสานนะน้องโบ แล้วก็
ๆค่ะ
เหมือนกับพอตกดึกอะ เอ่อ ช่วงกักตัวได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้องเด็กวิ่งเล่น อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอออกมาดูก็ไม่เจอนะครับ แล้วก็เป็นข่าวดังเลยนะ นะครับ นักคงนักข่าวก็ไปตาม
ค่ะ
ตามพระรูปนี้นะว่าอยู่ได้ยังไงตอนตกดึกได้ยินเสียงอะไรยังไง ท่านก็พาไปเดินดูเลยแบบเนี้ย แต่ท่านก็บอกท่าน ท่านก็อยู่ได้นะ ท่านก็แบบว่าท่านเป็นพระเนาะนะครับ อันนี้ก็อันนึงนะน้องโบนะ แล้วก็อีกอันที่พี่ป๋องจำได้ก็คือ เป็น เป็นเหมือนเคสหนึ่งที่ผู้หญิงอะฮะ ไปกักตัวณยังสถานที่หนึ่ง ซึ่ง เดี๋ยวนะผมจะบอกว่าถ้าเป็นผมผมอยู่ไม่ได้อะ
ค่ะ
คือเขาถ่ายมาลงใน ติ๊กต็อกอะน้องโบ เป็นเหมือนถ่ายมือถือ แต่พี่ไม่เห็นหน้าน้องนะครับ
ค่ะ
น้องเขาถ่ายว่าเนี่ยเป็นสถานที่น้องไปกักตัว แล้วปรากฏว่าโทษนะ ส้วมเอ่ย ห้องนอน ห้องพัก ปลั๊กไฟอะไรแบบ มันมีรอยไหม้
โอ้
มันมีความเก่า
ค่ะอันนี้โบก็เห็น
จำได้ป่ะโบใช่ป่ะ
ใช่เป็นหลอนมากๆเลยใช่ค่ะ
อันเนี้ยพี่บอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อน กูกูหลอนว่าคือถ้าให้พี่ไปกักตัวพี่อยู่ไม่ได้อะแล้วพี่สงสัยว่าน้องคนนี้เขาอยู่ยังไงและจากที่พี่ดูในคลิปอะเหมือนน้องต้องอยู่คนเดียวด้วยอะคล้ายๆกับเพื่อนโบอย่างเงี้ยพี่แน่ใจว่าโทษนะ
ใช่ค่ะ
มึงต้องเจอผีหลอกแน่ๆอะเพราะว่าเป็นเหมือนบ้านเก่าๆนะโบเนาะนะครับแล้วก็ปลั๊กก็เก่ามีรอยไหม้มีอะไรแบบเนี้ยมีเสียงตุ๊กแก
ค่ะ
แล้วพอน้องเขาเอากล้องไปแพนตามห้องต่างๆห้องนอนห้องน้ำเฮ้ยมันอยู่ไม่ได้อะแล้วเฮ้ยเราเรานึกในใจนะว่าเฮ้ยน้องมันจะกักตัวยังไงวะ เนี่ยพวกแบบน่ากลัวมันนี่ไงเดี๋ยวนะทีมงานขึ้นมาแล้ว คลิปเนี้ยน้องโบว่าฟังสามล้านวิวนะเนี่ยสาวรีวิวกักตัวในโรงเรียนเออนี่น้องโบโรงเรียนร้าง
โอ้ ค่ะอันนี้โบก็ดูน่ากลัวจริงๆแบบ
บรรยากาศน่ากลัวมากบรรยากาศสุดวังเวง
จริงๆพี่ป๋องถ้าสมมติว่าแบบ
ครับ
อ่าเหมือนกับว่าถ้าบ้านโทรมเนี่ย
จ้า
เหมือนหรือว่าบ้านเก่าเนี่ยเราก็อยู่ได้ถ้าไม่เจออะไร
ครับ ใช่
แต่ถ้าแต่ถ้ามีของแถมแบบเนี้ย
ครับ
ต่อให้บ้านหรูแค่ไหนก็ไม่ได้อยู่
พี่ก็เลยงงไงบอกว่าเฮ้ยแล้วแล้วแล้วคุณหมอเขาทำไมเขาเลือกที่นี้เขาดูก่อนไหมว่ามันมันอยู่ได้จริงอย่างเงี้ยอะอย่างที่เป็นข่าวเนี่ยเนี่ยกักตัวโรงเรียนร้างอย่างเงี้ยแล้วก็จากที่พี่ตามข่าวเหมือนมีน้องคนนี้คนเดียวที่พักที่นี่ใช่ป่ะ
อืมจากที่หมอให้ไปตรงนั้นน่าจะใกล้มือนะคะเหมือนเหมือนกับว่าเขาน่าจะแบบ
ครับ เออ ครับ
มาวัดอุณหภูมิได้ได้ใกล้ตัวค่ะ
ได้ใกล้ อ๋อ
ใช่
ก็เหมือนกับเพื่อนโบคนนี้เหมือนกัน โอ้โหเดี๋ยวนะพี่แบบ คือคือต่างจังหวัดเป็นอย่างนี้จริงว่าฟังผมก็เลยอินเพราะว่าสิ่งที่เพื่อนโบเจออ่ะคือพี่ก็ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงนะแต่ว่าแค่ฟังถึงว่าอ่ะเป็นวัดเก่าเป็นวัดร้างไม่มีพระด้วยนะอ่ะก็ถือว่าเป็นวัดร้างกันละกันนะเป็นวัดร้างกันละกันนะครับและไอ้บ้านที่อยู่เนี่ยจากที่ฟังเนี่ยเป็นเหมือนบ้านยกพื้นใช่ไหมเหมือนบ้านยกพื้นสูงใช่ไหม
อ๋อเป็นเป็นเหมือนบ้านพักของหมอที่อยู่หลังอนามัยอะค่ะใช่คือ
เป็นบ้านพัก ของหมอ เป็นบ้านพักของหมอที่อยู่หลังอนามัย
ในในรั้วอนามัยแต่ว่าไม่ได้อยู่ตึก
เออ ครับ
อนามัยอะค่ะจะเป็น
เออ
ตึกไม้ใช่ค่ะ
ครับ เออแล้วก็ตัวห้องน้ำก็อยู่ข้างล่างด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนะคืนแรกคืนสองคืนสามคืนสี่หลังจากนั้นพอหมอมาบอกว่าเอาถ้าไม่อยากเจอนะก็กินยานอนหลับซะ <laughs> กินยานอนหลับซะหรือไม่ก็พยายามทำตัวให้หลับ
ไม่หมอบอกว่า หมอบอกว่าเออค่ะต้องหลับก่อนเที่ยงคืนหมอบอกว่าให้หลับก่อนเที่ยงคืนใช่
ครับ จะได้ไม่เจอ อันนี้ผมโกรธหมอมากเพราะว่าเดี๋ยวก่อนนะมันบังคับกันได้หรือบางทีคนเรามันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้หลับในช่วงเวลานั้นนึกออกมาอย่างพี่เองอ่ะบางทีพี่ก็ทำงานกลับไปบ้านบางทีพี่ก็ไม่หลับนะบางทีมันต้องเลยไปตีสองตีสามแบบนี้นะนะครับแล้วก็อยู่มาจนถึงคืนสิบสาม แล้วก็อยู่จนครบ แล้วก็พ้นกักตัว โอ้โหอยู่ได้ยังไงอะเพื่อนโบอะโบและเด็กอะฮะพี่ป๋องถามหน่อยสิ ไอเด็กคนเนี้ยที่มาปรากฏตัวให้เพื่อนโบเห็นน่ะมาจากอะไรมาจากไอ้ตุ๊กตาที่โบบอกเหรอ
อืมอันนี้ไม่ทราบเลยก็คืออ่า
ครับ
ก็ที่ชาวบ้านเล่าอะค่ะเป็นแค่บอกว่าเป็นวัดป่าที่อยู่ริมติดริมถนนใหญ่แค่นั้นแล้วก็บอกว่า
ครับ เออเออ ครับ
พระที่อยู่อะค่ะท่านไปอยู่วัดอื่นส่วนในเรื่องของตุ๊กตาเนี่ย
เออ
ก็คือเหมือนเพื่อนนะคะเป็นคนอ่าเล่าให้ฟัง
ครับ อืมแล้ววิญญาณเด็กมาจากไหนอะหรือว่าเป็นวิญญาณเด็กที่อยู่ที่นั่น
อืมอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะก็น่าจะเป็น
ครับ
อ่าจากตุ๊กตาที่หัวแหว่งแล้วก็ขาแหว่งตัวนั้นนะคะที่เพื่อนโยนทิ้งอะค่ะ
แต่ ที่ตุ๊กตาที่เพื่อนโยนทิ้งถูกไหมแสดงว่าในบ้านนั้นมี
มัน ใช่ก็คือถ้าถ้ามันไม่อยู่ในบ้านหลังนั้นก็คืออยู่ที่วัดก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ครับ แสดงว่าในห้องที่เพื่อนเราไปพักมีพระพุทธรูป สององค์แล้วก็ไปเจอตุ๊กตาอันเนี้ยอีกหนึ่งถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อนเราเคลี้ยงตุ๊กตาออกไป ไอ้ตุ๊กตาที่หัวบินเนี่ย แล้วก็ไปเจอวิญญาณเด็กคนนี้ปีนป่าย
ค่ะ
ข้ามกำแพงมาปรากฏตัวให้เห็น มาหมุนหัวหมุนคอ
ค่ะ
ถอดหัวเคลี้ยงโอ้โห
คือถ้าถ้าโบเจอเองแบบเนี้ยโบบอกเลยว่าแบบโบจะจะจะไม่กักตัวแล้วก็คือจะกลับเลยยังไงก็ไม่กลับ
ครับ ไม่มีทาง ไม่ต้องมีไม่ต้องมีคืนแรกหรอกครับเป็นพี่พี่เห็นสถานที่พี่ก็ไม่อยู่เลยน้องโบ เพื่อนน้องโบเก่งมากเลยอะคืออยู่จนครบที่ผมใช้คำว่าโคตรเก่งเลยนะคือเจอขนาดนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นผมผมอยู่ไม่ได้นะน้องอยู่ได้ถึงคืนสามคืนสี่นี่ก็เก่งแล้วนะจริงก็ควรจะเพ่นแล้วนะแต่นี่อยู่อยู่มาจนคืนสิบสามจนอยู่ครบจนพ้นกักตัว โอ้ พี่พี่ตื่นเต้นกับเรื่องนี้จริงๆน้องโบครับน้องโบอยากจะบอกน้องโบสนุกมากพี่ตื่นเต้นแล้วพี่โอ้โหพี่ทำให้พี่หูตาสว่างเลยอ่ะเออ
ค่ะ
นะครับปัจจุบันนี้เพื่อนเราเป็นยังไงบ้างฮะโอเคนะ
อ๋อก็ยัง work from home อยู่ค่ะ
ครับเออ
ก็เดี๋ยวถ้าวันที่หนึ่งนี้ก็น่าจะเริ่มกลับทยอยกลับเข้าออฟฟิศแล้ว
ครับ อ๋ออ๋อเพื่อนมาเล่าให้โบฟังโบก็เลยด้วยความไม่มั่นใจกลัวว่าฟังจากเพื่อนมาแล้วเดี๋ยวมาถ่ายทอดได้ไม่ดีพอไม่เลยครับน้องโบน้องโบถ่ายทอดได้เก่งมากครับเออทำเอาพี่ป๋องในวัยห้าสิบกว่า
อืมขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นอะดรีนาลีนโอ้หลั่งตลอดเวลาระหว่างฟังเรื่องนี้แล้วก็ลุ้นจนพี่ไม่ได้สนใจแล้วว่าเพื่อนเราเจอจริงไม่จริงเพราะพี่ไม่ได้เจอแบบเพื่อนเรานึกออกมาแต่แค่น้องเล่าเรื่องของการกักตัวแล้วมันมีหลายข่าวหลายเรื่องที่พี่ป๋องตามอยู่ไงแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่ไปกักตัวแล้วมันเป็นสถานที่ที่ดูแล้วน่ากลัวไงพี่ก็ยิ่งอินหนักไง
ค่ะ
เออเอานั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดนะโบนะ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากโบครับไปเก็บเอาเรื่องราวจากเพื่อนๆใกล้ๆตัวแล้วรวบรวมและเรียบเรียงมาเล่าพวกพี่ฟังใหม่นะ
ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
ได้เลยครับน้องโบโอเคนะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณจริงๆฮะอ้าวเดี๋ยวทีมงานขึ้นข่าว